ว่าแล้วรู้จักตัวเองว่าเคยไปอยู่ที่ชิลีเขาบอกเสียดายจังเลย เสียดายมากๆเลยว่าน่าจะไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่นั่น ไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีอะไรน่าสนใจขนาดนี้นึกไม่ถึงว่าจะมีของดีๆขนาดนี้ ทุกคนบอกเสียดายมากๆเสียดายมากๆแล้วมันไปยาก นะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะไปทุกคนก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ส่วนคนที่เคยไปแล้วนะแล้วได้อ่านหนังสือของฟ้าเนี่ยเขาก็จะบอก ทุกคนจะใช้ประโยคแบบเดียวกันเลยคือ เหมือนได้กลับไป เหมือนได้กลับได้ย้อนประสบการณ์กลับไปสิ่งที่เรานึกภาพไม่ออกมันลางๆไปแล้วเนี่ยหรือว่าเราได้เคยสัมผัสมาแล้วเนี่ยลางๆแล้วมันเหมือนได้กลับย้อนกลับไปฟ้าเนี่ยช่วยพาเรากลับไปแล้วความรู้สึกดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณฟ้ามากเลยที่ทำให้ความรู้สึกดีๆตรงนั้นกลับมาแล้วก็ทำให้นึกถึงคิดถึงชิลีขึ้นมาเลย
ค่ะ
พี่หลังจากอ่านหนังสือฟ้ามาคิดถึงชิลี
เห็นพี่ฟ้าเล่าให้ฟังว่าจริงๆมีคล้ายๆมีประสบการณ์ปราบเซียนเพราะว่าพี่หมูเนี่ยจริงๆไปอยู่ชิลีมานานนะคะน่าจะรู้ทุกอย่างแล้วแต่ยังมีสถานที่ที่หนึ่งที่ฟ้าเป็นคนไปแนะนำพี่หมูด้วยซ้ำว่าให้ไปคืออะไรเอ่ย
ก็เมื่อกี้เราก็คงได้ยินนะคะว่าฟ้านี่เขาจะ อยู่ดีกินดีใช่ไหมคะแล้วก็ เที่ยว
น่าสงสารต่างหากค่ะพี่
แบบเน้น เรื่องพวกนี้
แรงงานไทยตกยากอยู่ไม่ใช่เหรอพี่เมื่อกี้
นะคะก็ซึ่ง จะไปไหนก็หาข้อมูล
ค่ะ
แล้วฟ้าก็มีเพื่อนที่อยู่ที่บราซิลด้วยกันเขาเป็นคนชิลีใช่ไหม
ลูกน้อง
นะลูกน้องก็ให้เขาก็แนะนำ ร้านอาหารร้านนั้นพี่ก็ไม่เคยไป
เราไปก็คุย
ใช่ไหมฮะโปโตฟุยเนี่ยก็ฟ้าก็เป็นคนแนะนำผ่านอยู่ตลอดนะผ่านถนนเส้นนั้น ร้านอาหารเยอะหลายหลายหลายร้านแต่ร้านเนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อร้านหนึ่งแต่พี่ก็ยังไม่เคยได้เข้าไปแต่ฟ้านี่ก็แนะนำให้เข้าไป ก็ได้เขียนอยู่ในหนังสือนะคะก็ไปหาอ่านกันในหนังสือมีของดีฮะ ที่น่าสนใจร้านนี้แต่ที่ออกมาจากร้านแล้วเนี่ยก็ทำให้เราได้ไปเจอร้านไวน์อีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่มี ไม่ใช่แค่ร้านขายไวน์อย่างเดียวแต่มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับไวน์ แม้กระทั่งขึ้นไปข้างบนเขาก็มีการมีครัวทำอาหารที่ให้กิน ไปกับไวน์ pairing กับไวน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ได้พี่ก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมๆกับฟ้าด้วยไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยจะรู้หมดทุกอย่างจริงๆแล้วคนที่เข้าไปแต่ไปอย่างเจาะลึก ไปอย่างเตรียมตัวไปอย่างหาข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะพาคนที่อยู่ในพื้นที่น่ะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยนะฮะ สักวันในอนาคตอันใกล้อยากจะกลับไปเที่ยวชิลีไปในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะไปด้วย
ไม่ให้ไป
ไปแต่ให้ฟ้าเป็นคนเตรียมทุกอย่างนะแล้วพี่ไปอย่างเดียว นะคะก็ ก็แสดงความยินดีกับฟ้าก่อนนะคะมีสำนักพิมพ์อย่างที่ใฝ่ฝันอย่างที่คิดมาแล้วก็หนังสือที่ทำมาเป็นเล่มอย่างที่ อยากจะมีนะมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะที่พูดถึงระวางแผนมาตลอดพี่แสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าเราคงจะเห็นหนังสือที่ฟ้าพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวในอีกหลายๆที่ที่น่าสนใจได้ไปแบ่งปันประสบการณ์กับฟ้าให้ฟ้าแบ่งปันประสบการณ์และพาพวกเราไปเที่ยวในอีกหลายๆที่นะฮะ แล้วก็ในหลายๆที่เนี่ยพี่ก็เชื่อว่าฟ้าเนี่ยไปแล้วไม่ใช่แค่เอาเรื่องราวนี้มาฝากพวกเราอย่างเดียวเท่านั้นแต่เอาภาพสวยๆมาฝากเราด้วยในทุกๆเล่มเพราะช่างภาพของฟ้านี่เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้หนังสือทั้งสองเล่มเนี่ยเป็นหนังสือที่ไม่เหมือนหนังสืออื่นๆที่เราได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ ขอแสดงความยินดีให้ทั้งฟ้าและช่างภาพ
อยู่กันนานๆ